We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet.
ไหน
ด้วยรักที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแลดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสมความรู้สึกมากมาย เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจที่ดี เก็บไว้ทุกเรื่องราว รอยยิ้มที่เราเคยมี เก็บ
La la
ไว้
ah, action.
รวมกันเป็นภาพ
La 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 la, ingat dumo la kelik dumo.
สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
La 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 la, ingat kapung la kelik kapung. Nak tu dah nak nak tahu dah. Ah, sambung molek ni. So,
ด้วย
dua,
รัก
tiga. Uh, hmm.
ความผูกพัน
Ah, ah, ah. <laughs> Ah, sini ayah โยนจริงแล้วนะ
มี
Ayah tahu sungguh ni trek ni. Hmm. Jadi,
ฉัน
ah.
จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจจริงๆ
ทำไมถึงเฮงล่ะคะยอ
อ่านี่ ก็บูดูเฮงเป็นบูดูของสายบุรีนะครับขึ้นชื่อ
อ๋อบูดูเฮง
อ่ามากินของที่บ้านเรา
เออ เดี๋ยวสิ่งมันก็ยายาตายายเป็นอ่าไม่ได้เป็นอะไรแล้วชาละวันนะครับเป็นแค่ไอ้เหี้ยนะครับ เออใครก็เราแค่ไอ้เหี้ยไม่กลัวคนอื่นครับ แทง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 ตีตีตี
ตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
พูดไทยได้นิดนิด ว่าดีเรียนแค่ปสอง กอไก่กันต่อให้เย
สบาย วันที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจจริงๆ
หนึ่ง สอง สาม มินิฮาร์ทค่ะ สวยมากค่ะ ที่แบบตรงแก้วตรงอ่ะแม่ด้วยนี่เขาเขาเขาอ่า เติม Tiga cici kereta. Cici ni kok. Ah, tiga tiga. Kakak tidak ya. Dua, apa nak apa dah?
Dua lagi.
Dua lagi, dua lagi. Ah, balik, balik. Ah, tu, balik kaki tu bang. Ah, tu.
Kata yang no.
Ayo, tu lompat.
ฝากใจ